นี่อันนี้คือผมลง mod เยอะๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นพวก mod อ่าพวกเนี่ยโต๊ะคอมต่างๆนะครับ mod บ้าน mod ทรงผมนะครับแล้วก็ mod สิบแปดบวกอะไรเงี้ยนะครับคือผมลงไว้หมดเลยนะครับอันนี้ครับอันนี้คือการปรับนะครับผมปรับเป็นสุดด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หน่วงบางช่วงนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าเล่นได้สบายๆเนี่ยครับผมลองอ่ะหมุนนะครับหมุนรอบๆเห็นไหมครับนี่ ไม่เจอการแหลกค้างกระตุกนะครับนี่ครับทำได้อย่างดีเลยทีเดียวเพื่อนบ้านอุ้ยเพื่อนบ้านน่ารักจัง โอ้น่ารักขาวด้วยเพื่อนบ้านโอ้พนม ทำไมคิ้วจังเลยเนี่ยถอดเสื้อด้วยมาดูกัน โอ้เจียมเจียมคิ้วอย่างหนาเลยดูดิเอ๊ะน่ารักเพื่อนสาวปะเนี่ย ทำไมหัวล้านนะผม <laughs> มดทรงผมหายไปหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวงบประมาณหมื่นต้นๆลองเล่นเกม The Sims กันดูนะครับอันนี้ก็เอาใจสาวๆเลยนะครับเผื่อใครจะซื้อไปเล่นเกม The Sims นั่นเอง นี่ครับนี่อันนี้คือผมลง mod เยอะๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นพวก mod อ่าพวกเนี่ยโต๊ะคอมต่างๆนะครับ mod บ้าน mod ทรงผมนะครับแล้วก็ mod สิบแปดบวกอะไรเงี้ยนะครับคือผมลงไว้หมดเลยนะครับอันนี้ครับอันนี้คือการปรับนะครับผมปรับเป็นสุดด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตั้งค่าเกมนะครับนี่มาดูซูมใกล้ๆผมเห็นไหมครับตั้งค่าสูงสุดภาพสวยที่สุดนะครับความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี ก็คือปรับความละเอียดค่อนข้างสูงเลยนะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่อาจจะมีแบบ หน่วงบางช่วงนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าเล่นได้สบายๆเนี่ยครับผมลองอ่ะหมุนนะครับหมุนรอบๆเห็นไหมครับนี่ ไม่เจอการแหลกค้างกระตุกนะครับนี่ครับทำได้อย่างดีเลยทีเดียว อะไรเนี่ยฟองสบู่แตกกระจายบททดสอบ บูบูโอเคสารภาพข้อผิดพลาดโอเคอ่ะรู้สึกว่าจะส่งลูกไปเรียนหรือเปล่า <laughs> นะครับอันนี้ครับผมซูมออกเห็นไหมครับภาพรวมของเมืองนะครับนี่ครับเห็นไหมสวยงามมากๆเลย ผมซูมให้ดูนะครับนี่ครับ เห็นไหม ไม่แหลกไม่ค้างไม่กระตุกนะผมภาพสวยมากนะครับแต่มันอาจจะมีแบบหน่วงนะผมผมแนะนำเนาะก็ปรับสักประมาณกลางๆถึงสูงก็พอแล้วไม่ต้องปรับสุดก็ได้ถ้าอยากได้ความลื่นไหลนะครับ นี่ครับอ่ะซูมไปใกล้ๆดูนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับมดทรงผมมด หน้าตานะครับ ทำได้ดีแล้วก็นี่ครับ เป็นมดรถด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่รถ Mercedes-Benz ซี แอล เอส นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าสามร้อยหรือว่า ซี แอล เอส ห้าสิบสามครับผมแล้วก็ Lamborghini Aventador นะครับนี่ นี่ครับเราใส่มดแบบจัดเต็มเลยนะกับงบประมาณ หมื่นกลางๆนะครับสามารถเล่นเกม The Sims ได้ขนาดนี้เลยนะครับเล่นได้ลื่นไหลด้วยนะเดี๋ยวก็นี่ครับ มีรถครอบครัวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Volkswagen นะครับไม่มีเอาผาดนะหรือว่าหรือจะมีแต่ผมหาไม่เจอนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็เป็นบ้านที่จำลองแบบบ้านจากหมู่บ้านศิวลีนะครับนี่ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมันมันกดดูแบบบ้านยังไงเพราะว่าอันนี้ก็เฮ้ยน้องๆกลับมาจากโรงเรียนแล้วนะครับนี่อันนี้คือลูกๆของผมนะครับนี่ครับเฮ้กลับจากโรงเรียนแล้วก็นี่นี่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านอุ้ยเพื่อนบ้านน่ารักจัง โอ้น่ารักขาวด้วยเพื่อนบ้านโอ้พนม ทำไมคิ้วจังเลยเนี่ยถอดเสื้อด้วยมาดูกัน โอ้เตี่ยมเจียมคิ้วอย่างหนาเลยดูดิเอ๊ะน่ารักเพื่อนสาวปะเนี่ย ทำไมหัวล้านนะผม <laughs> มดทรงผมหายไปหรือเปล่านี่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 อันนี้อะไรเนี่ย เขาจะมาทักทายกันปะครับเอ้าคนนี้ทำไมเดินหลังคอมๆหิวข้าวหรือเปล่าเนี่ยฮะ อันนี้ทำอะไรกันอันนี้อันนี้อะไร โอ้ยนั่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่นครับสิบแปดบวกนะผมแก้ผ้ามาแล้วผมถงถงเลยนะตรงนั้น อ่าเนี่ยครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองอ่าเรียกผมลงมาข้างล่างก่อนสิ อ่ะ มานี่มานี่ อ่ามาที่นี่ ไปครับ ตามติดชีวิต adpok นี่ลูกสาวลูกสาวกลับมาแล้วลูกสาวกลับมาแล้ว นี่ เห็นไหมครับทำไมอย่างลื่นไหลเขากำลังลงมานะรอดูรอดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขับรถเบนซ์กันขับไม่ได้นะครับมันเป็นมดเฉยๆ โอเคอ่ะมานี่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 เดินมานี่เดินมานี่ มาที่นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับโหดูท่าเดินดูท่าเดิน ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลงอะไรดีอะ ฮิปฮอปฮิปฮอป ไปครับ นี่ดูดูการเต้นดูการเต้น ซูมซูม เห็นไหมครับ นี่โดยรวมแล้วเล่นได้สบายๆเลยนะครับกับงบหมื่นต้นๆก็เล่นได้แล้วนะครับแต่ถ้าอยากได้เป็นเซตสีชมพูอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเอาเล่นเกม The Sims ก็ งบไม่เกิน สองหมื่น ก็สามารถเป็นเจ้าข้าวเจ้าของกันได้แล้วนะครับนี่เป็นไงทรงผมเกาหลี <laughs> แล้วทำไมต้องทำตาเหลือกด้วยไม่เข้าใจอ่ะนี่ครับเห็นไหมเออเป็นไงน่าสนใจไหมครับทุกคน นี่การตรงการเต้นนะครับมีมีแมคโดนัลล์ด้วยเหรอ นำเก็บของกินได้ไหมเนี่ยมันเก็บกินไม่ได้เหรอ pack food โอ้ โอเคครับหลักๆก็จะเป็นมันนี้แล้วกันนะถ้าใครจะ ซื้อไปเล่นเกม The Sims นะครับอ๋อแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยแต่ผมว่า สระว่ายน้ำน่าจะ เล่นไม่ได้นะมันอาจจะแก้ผ้าเห็นถงๆแน่นอนเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่อันนี้ก็เป็นเป็นห้องสตรีมมิ่งครับผมห้องเล่นเกมห้องทำงานของ adpok เองนะครับนี่นี่เป็นไง เดี๋ยว ผมหมุนขนาดนี้อ่าทุกคน มึนหัวกันบ้างไหมครับไม่มึนเนาะนี่นี่นี่อันนี้ผมให้ดูภาพรวมเลยว่ามันเล่นได้สบายๆนะครับเห็นไหมครับนี่ ดูลูกเปิดดูการ์ตูนนะครับนี่คุณแม่นะครับนี่ โอเคเป็นไงครับน่าสนใจไหมนะสนใจก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะผมที่เพจ adpok นะครับมีงบเท่าไหร่อยากเล่นเกมอะไรทักมาได้เลยนะมีเก็บปลายทางด้วยมีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนนะครับแต่ต้องมีบัตรเครดิตด้วยนะครับ นี่ยังฟังเพลงไม่เสร็จอยู่แล้วเนี่ย นี่ ครับเห็นไหมครับภาพสวยมากจริงๆ โอเคครับผมไปแล้วสวัสดีครับ